ดีครับวันนี้ก็อยู่กับต้นอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะอยู่ในช่วงของการใช้โปรแกรม Adobe นะครับ Lightroom นะครับแบบมือถือนะครับ แต่งภาพ EP 2 นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการแต่งภาพที่เปลี่ยนพื้นหลังนะครับ สีแดงให้เป็นสีชมพูนะครับ เพราะว่าต้นรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นเซตภาพที่เป็นชุดสีดำนะครับ โจทย์ก็คือแฟนต้นไปแข่งขันเกี่ยวกับการลดน้ำหนักนะครับ ก็คือได้รางวัลเป็นชุดมาด้วยนะครับ ก็คือชุดสีดำแบบนี้เลยนะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็อย่างแรกก็พอได้ชุดสีดำมาปุ๊บก็หาสถานที่ถ่ายภาพนะครับอย่างก็คือนึกถึงร้านคาเฟ่ที่เคยผ่านไปนะครับในตัวเมืองเชียงใหม่ที่แบบชั้นหนึ่งเขาเป็นสีแดงๆนะครับ ก็รู้สึกว่าถ้าได้พื้นหลังเป็นสีแดงเนี่ยแล้วก็ชุดเป็นสีดำจะทำให้เด่นขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ไปถ่ายที่นี่กันเลยนะครับ แล้วก็ชั้น2นะครับ ก็จะเป็นสีแบบปูนเปลือยนะครับ ก็ชุดสีดำก็สวยเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับโอเคนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนพื้นหลังสีดำนะครับเป็นสีชมพูกันนะครับ ก็ภาพที่เลือกไว้ก็จะเป็นภาพชุดนี้นะครับ ที่ถ่ายตัวนี้นะครับภาพนี้คือภาพที่ชอบที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราก็มา reset ก่อนนะครับ reset การตั้งค่านะครับเวอร์ชันอ๋อนี้ reset เรียบร้อยแล้วครับ อย่างแรกพอได้ภาพมานะครับ ก็จะมาดูนะครับเมนูนะครับในการแต่งภาพก็จะมีค่าที่ตั้งไว้นะครับ crop แก้ไข masking แก้ไขนะครับ อันนี้คือค่าที่ตั้งไว้นี่จะยังไม่ได้ใช้นะครับ ตัว crop นี่คิดว่าน่าจะถ่ายมาดีอยู่แล้ว น่าจะไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะมาที่ตรงแก้ไขกันเลยนะครับ แก้ไขนะครับ ถ้าสมมุติเพื่อนๆยังไม่เคยใช้นะครับ ถ้าเราลองอาจแบบเลือกอัตโนมัตินะครับ แล้วเราลองดูว่าถ้าเราชอบเลยก็สามารถส่งออกไปได้เลยนะครับ ส่งออกแบบนี้ครับ ได้เลยถ้าเราชอบนะครับก็ได้ละเรียบร้อยเลย ถ้าเลือกอัตโนมัตินะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ อันนี้คือหลังจากแต่งแล้วจิ้มค้างไว้ อันนี้คือก่อนแต่ง แต่ถ้าคนไม่ซีเรียสจริงๆก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ จากภาพมืดๆนิดนึงก็เพิ่มแสงมานิดนึงนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แต่นี้ต้นไม่เอานะครับ ก็จะ reset นะครับ เป็นเวอร์ชันเริ่มต้นเลย เวอร์ชันต้นฉบับเลยนะครับ ก็มาที่แก้ไขครับ เราก็จะไปเลือกในส่วนของแสงนะครับ แสงต้นว่าถ่ายมามันน่าจะสว่างไปลดลงมานิดนึงนะครับ contrast ก็ไม่น่าจะได้ปรับนะครับ เดี๋ยวลองปรับไฮไลท์ดูไฮไลท์อาจจะปรับไฮไลท์เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ สักประมาณนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็เงาเปิดเงานิดนึงนะครับ นะครับ แต่สีดำนี่ต้องเอาลงนะครับเพราะอยากให้ชุดเป็นสีดำเพราะชุดจริงๆเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนสีนะครับสีตอนนี้คือจะยังไม่ทำอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปใช้ฟังก์ชันอื่นนะครับเบอร์อันนี้ก็คือเดี๋ยววันนี้จะมาสอนใช้ ตัวฟังก์ชันเบลอด้วยนะครับของ เป็น ตัวที่ต้นใช้นี่จะเป็นตัวเสียตังค์นะครับน่าจะมีตัวนี้นะครับตัว คนที่ใช้ฟรีไม่แน่ใจจะมีหรือเปล่านะครับอย่างแรกก็คือ ปรับความเบลอไปที่40ก่อน นะครับแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับโปรแกรมจะประมวลผลให้นะครับเขาจะเลือกความเบลอคือจะทำพื้นหลังให้เบลอนะครับกับตัวแบบนะครับอันนี้พอได้ออกมาแล้วประมาณนี้จิ้มค้างไว้นะครับดู อันนี้คือก่อนจะเบลอนะครับนี่คือหลังเบลอสังเกตง่ายๆนะครับตรง คนชงกาแฟที่อยู่ข้างหลังนะครับ เห็นไหม ก่อนนะครับเราจะเห็นโครงหน้าเห็นอะไรอยู่ครับพอเราใช้ฟังก์ชันเบลอปุ๊บเห็นไหมครับมันจะเบลอไปทั้งฉากเลยแล้วข้างหลังก็จะ เป็นเหมือนเป็นวุ้นเป็นเลนไปเลยนะครับเลียนแบบจำลองกับเขาเรียกถ้าเป็นช่างถ่ายภาพก็คือเป็นแบบเลนที่แบบตัวค่า f น้อยๆนะครับพื้นหลังจะเบลอนะครับแล้วก็จะเลือกรูปแบบการเบลอได้ด้วยนะครับเป็นแบบฟองอากาศเป็นแบบเบรดนะครับเป็นแบบแหวนเป็นแบบตาแมวนะครับ ต้นเอาเป็น แบบตาแมวเป็นแหวนดีกว่านะครับเลือกเป็นแบบแหวนนะครับถ้าเราอยาก ดูว่า40รู้สึกเรายังแบบไม่ค่อยชอบนะครับเราสามารถปรับได้ นะครับลองสัก70เมื่อกี้จาก40นะ เป็น70นะครับแล้วก็จิ้มดู นะครับ โอ้เด่นเลยนะครับ ต้นเอาสัก50ดีกว่าไหม นะประมาณ50นะครับ ชอบแล้วนะครับก็ติ๊กถูกไปเลย นะครับแล้วก็ คราวนี้มาเรื่องของเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์พื้นผิวก็ยังไม่ใช้นะครับรายละเอียดก็จะไม่ใช้นะครับก็มาใช้เนี่ยครับเมนูตรงนี้เลยนะครับเราจะเลือกตัวแบบก่อนนะครับ อย่างแรกเนาะถ้าเป็น ตัวเสียเงินนะครับก็น่าจะเป็นมันจะมีฟังก์ชัน2บนนี้ก็คือเลือกตัวแบบกับเลือกท้องฟ้าแต่นี่คือเราจะเลือกตัวแบบนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เป็นฟังก์ชันเสียเงินเราสามารถใช้แปรงแล้วไปถูๆเอาได้นะครับแต่นี่คือ ต้องเลือกแบบนี้เลยเลือกที่ตัวแบบนะครับโปรแกรมก็จะ คำนวณให้จะเลือกเฉพาะตัวนางแบบนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเลือกได้แบบไหนแต่ส่วนใหญ่ก็ใช้ก็ไม่ค่อยพลาดนะคือสามารถใช้ได้เลยนะครับในฟังก์ชันนี้ของตัว Adobe Lightroom แบบ mobile มือถือนั่นเองนะครับ รอสักครู่หนึ่ง นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับพอเลือกเสร็จปุ๊บมันจะเป็นโซนสีแดงเห็นไหมอันนี้ก็คือ เลือกตัวนางแบบน่าจะโอเคเลยแหละครบเลยนะครับแบบพอดีพอดีเนาะสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบต้องแบบงานละเอียดเท่าไหร่อันนี้สำหรับต้นถือว่าใช้ได้เลยแต่ทีเนี้ยต้นเลือกตัวแบบก่อนเพื่อที่จะให้สลับเป็น เลือกข้างหลังเห็นไหมนะครับจากสีแดงนะอันนี้คือเลือกตัวแบบอันนี้คือเลือกข้างหลังอันนี้ต้นจะเลือกข้างหลังก่อนเพื่อที่เราจะมาปรับสีนะครับจากสีแดงเป็นสีชมพูนะครับพอเราเลือกข้างหลังเสร็จปุ๊บเราก็มาปรับที่สีนะครับ อุณหภูมิไม่ได้ใช้นะครับจะมาตรงเฉดสีเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนสี พื้นหลังได้เลยเดิมเป็นสีแดงนะครับเนี่ยสีแดงแบบเนี้ย เราสามารถเปลี่ยนเฉดสีได้หมดเลยสีม่วงสีน้ำเงิน นะครับ สีเขียวอะไรได้หมดเลยแต่วันนี้ต้องจะเปลี่ยนมาเป็นสีชมพู พูแบบไหนดี ชมพูประมาณนี้เนี่ยครับเป็นไงครับจากสีแดงจิ้มค้างไว้เป็นสีแดง เปลี่ยนเป็นสีชมพู เป็นไงล่ะนะครับ ติ๊กถูกไปก่อนนะครับแล้วก็จะกดอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเลือกที่ตัวแบบ วันนี้ก็จะใช้เขาเรียกว่าผู้หญิงเนาะบางทีสมจริงเกินไปเขาก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับก็จะมา เลือกตัวแบบอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ใช้ฟังก์ชัน Effect นะครับเพื่อที่จะ ปรับพื้นผิวลงผิวก็จะดูเนียนขึ้นนะครับดูใกล้ๆนะครับ ดูตรงแขนนะ ต้องดูตรงแขนอันนี้คือ เลือกความเนียนแบบ น้อยสุดเลยนะครับอันนี้คือปกติ เห็นไหมครับ อันนี้คือเพิ่มความอันนี้มันจะผิวจะหยาบๆเลยส่วนใหญ่น่าจะเป็นตัวนี้มากกว่า นะครับจริงๆถ้าใครแบบอย่างละเอียดนะครับถูเฉพาะช่วงที่เป็นแบบเป็นผิวนางแบบจริงๆเลยก็ได้อันนี้ต้นเอา90เลยดีกว่า นะครับมา92แล้วกันนะครับแล้วก็ติ๊กถูกไปเลย นะครับ ก็ได้แล้วนะครับแต่ทีนี้ก็จะมาลบรอยพับนะครับรู้สึกว่ารอยพับมันดูเตะตาแล้วก็ใช้ฟังก์ชันเนี่ยแก้ไขตรงนี้ เนี่ย ปึ๊บ ลบรอยพับ มันดูแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยโอเคนะครับมาลบ ติ๊กถูกไปรอบนึงก่อนนะครับจักรแล้เหมือนกัน นะครับ ลบรอย <laughs> ที่จักรแล้นิดนึงนะครับ ได้ไหม ถูๆตึ๊ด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  โอเคเอาออกอีกนิดนึง ใช้ได้นะครับ ติ๊กถูกไปรอบนึง เรามาไล่ดูครับ ไอ้ตรงนี้มีอะไรดำๆไม่รู้นะครับ ลบ ปึ๊บ โอเคแล้วก็มาดู ตรงนี้แผลเป็นนิดนึงลบให้หน่อยก็ได้แผลเป็น ปึ๊บ ที่ถูก ลองลบสายสิญจน์นะครับ ได้ไหมจะเนียนไหม ปึ๊บ ใช้ได้ครับ โอเคนะครับแต่ในการนี้เอาไว้ไม่เป็นไร นะครับเนี่ยเห็นไหม ได้แล้วนะครับ ไม่ยากเลย นะครับ ถือว่าโอเคเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวเรามาดู before นะครับ อันนี้คือ before นะครับประมาณนี้นะครับ เห็นไหมโอ้โหสวยเลยนะครับเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีชมพูด้วยนะครับ เดี๋ยวขอครอบอย่างนี้ดีกว่าเหมือนจะแบบ ข้างบนมันจะเยอะไปไหม นะครับ ประมาณนี้ไหม ประมาณนี้แล้วกัน ติ๊กถูกนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ส่งออก ส่งให้ภรรยาสุดที่รักได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นไงครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การแต่งภาพที่แบบเปลี่ยนสีนะ เพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้อย่างเช่น เราอาจอยากเปลี่ยนสีเสื้อนะครับ หรืออาจจะ เปลี่ยน ใบไม้นะครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นกันบ่อยๆ คือเปลี่ยนใบไม้ที่แบบเป็นสีเขียวออกเป็นสีอย่างอื่นก็ได้ สีแบบเขียวเข้มๆ เขียวทะเลอะไรอย่างงี้ก็ได้ หรือจะเป็นสีแบบ ส้มๆแดงๆเลยก็ได้ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม